ก็จะได้เจอเหตุการณ์ที่ป้าเดนิสนะครับ พาเพื่อนของป้านะครับออกไปวิ่งนั่นเองนะครับโอ้โหป้าเจเสื้อม่วงคนนี้นะครับหุ่นดีมากๆเลยนะครับวิวดีจริงๆลามาก็คิดเหมือนผมนะครับนี่ สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้อยู่กับเกม GTA ห้า นะครับมาสรุปเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็บวกสอนเล่นด้วยนะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ
You're a racist.
คลิปนี้เดี๋ยวมาทำ
You don't like me because you think that I am an Arab.
quest ของ เจ้าซิเมียนนะครับก็คือโทรหา เรามานะก็คือโทร
Excuse me.
หา
I am so proud of you.
แฟรงกินครับบอกว่าตอนนี้นะฉันอยากจะ ให้นายนะไปยึดรถจาก
Don't worry about that.
เจ้าจิมมี่นะมันจ่ายค่างวดช้าชิบ
Okay, so what you got for me? James DeSanta.
เป๋งเลย
Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
นะฉันกลัวว่ามันจะ ทำรถเสียหายนะและเรา ก็ เอามาขาย ต่อยาก นะก็คือค่าซ่อมมันอาจจะแพง กว่า ก็ได้นะอยากจะให้ นายไปยึดมาให้ฉันหน่อยจัดไปนะแฟรงกินและในระหว่างที่เรากำลังขับรถไปที่บ้านของไมเคิลนะครับก็จะไป
Just go and get it. Hey, did you change your mind? When I discover that you betray me,
ยึดรถกลับมาเนาะทางซิเมนครับ
perhaps.
โทรมาบอกเรานะครับบอกว่าฉันรู้แล้วล่ะว่า
I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
แกน่ะเอารถสีเขียวมอเตอร์ไซค์ไปน่ะเดี๋ยวกลับมาเรื่องยาวแน่ไอ้หนูก็คือมันรู้แล้วนะครับว่าเราแอบเอารถมอเตอร์ไซค์ไปใช้เองนั่นเองนะครับแล้วเราก็แอบเข้าบ้านของไมเคิลเลยนะครับนี่จัดการคนสวนก่อนนะไม่จัดการก็ได้นะครับแล้วแต่เรามีวิธีเข้าบ้านได้หลายแบบมันเองนะครับนี่ก็คือเราจะต้องไปเอารถคันสีเหลืองข้างในนั่นแหละนะครับแล้วก็วิ่งมาอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปีนขึ้นรถของคนสวนเมื่อกี้นะครับนี่เลยแล้วก็ปีนเข้าไปทางนี้แหละนะครับภาพสวยสุดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับพอเราปีนขึ้นไปด้านบนเราจะได้ยินเสียงจิมมี่ครับที่เถียงกับเทซี่อยู่นะครับก็ด่ากันไปด่ากันมานะครับสำหรับสองพี่น้องนี้บอกได้เลยว่า สิบแปด บวกมากเลยทีเดียวเชียวนะครับพอลงมาด้านล่างนะครับก็จะได้เจอ กับอแมน
Well, you're a great student.
ดาครับที่กำลัง
Now just loosen up those hips.
จูจีอยู่กับครูสอนพละเอ้ยไม่ใช่ครูสอนเทนนิส นั่นเองนะครับเราก็ไม่สนใจนะครับห้ามให้ใครเห็นเราเด็ดขาดนะแล้วเราก็ขึ้นรถครับแล้วก็บึ่งรถออกไปเลยนะครับนี่ภารกิจเรามีประมาณนี้นะพอเราขับไปสักพักหนึ่งก็โทรหาเจ้าซิเมียนนะ
Yeah, loosen them up. There you go. Hey, Simeon, I got the ride, man.
ครับบอกว่าเฮ้ย ลูกพี่
I'm coming back.
ผมเอารถมา แล้วนะซิเมียนบอกว่าเอ้ยรีบเอามาเลย
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
นะแฟรงกิน จังพอดี วันนี้นะฉัน จะขายรถคันนี้ด้วยแหละนะพอขับมาสักพักไมเคิลก็ปรากฏตัว ขึ้นนะครับบอกว่าฉันได้ยิน
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
ทุกอย่างแล้วล่ะที่นายคุยกันเมื่อสัก ครู่นี้นะพาฉันไปเจอมันหน่อยสิ
Look, man, it's just between him and your fucking son.
ไอ้ที่อยู่ในสาย โทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะ
Drive into it. Right through the fucking window.
และนายต้อง
And fast.
พังเข้าไปตรงหน้า ร้านของมันเลยนะ
I'll put two rounds in the back of your skull.
ขับเข้าไปเลยไม่งั้นจะยิงเพราะว่านี่ไม่ใช่ปืน อัดลมนะเพื่อนและเราต้องทำตามไมเคิลนะครับเพราะว่าตอนนี้ปืนจ่อหัวอยู่นั่นเองครับเราก็ขับพุ่งชนเข้าไปเลยนะครับจังหวะนี้นะครับพอมาถึงแล้วนะครับซิเมียนก็ตกใจเป็นอย่างมากครับแล้วก็แจกฟักให้กับแฟรงกินครับแต่ไมเคิลแจกตังค์นั่นเองนะครับอุ้ยขอบคุณมากเลยครับผมไม่เอาฟักแล้วไปก่อนละกันและทีนี้เราก็
Let's go!
ต้องบวกกันนะครับ เราก็จะได้บังคับเป็นไมเคิลนั่นเองนะครับโอ้อัดเข้าไปเลยทีเดียวเชียวนะฉากนี้รู้สึกว่ามันเหมือนกันนะ แต่ว่าในฉากนี้ครับเราก็ทำให้รู้ว่าเจ้าซิเมียนนะครับมันร่างสัญญาค่างวดรถนะครับก็คือเดือนละแสนห้าเลยนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับใครจะจ่ายไหวนะครับและแน่นอนว่าลูกค้าจ่ายไม่ไหวอยู่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นกลอุบายของเจ้าซิมเมียนนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นเราลองเปิดเมลดูนะครับจะมีหมอบำบัดส่งเมลมานะครับบอกว่าเดี๋ยวนายก็หายป่วยแล้วเพื่อนนะแต่ว่าไมเคิลบอกว่าตอนนี้ฉันแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะและอีกเมลหนึ่งจากอแมนด้านะครับอแมนด้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยฉันตีเทนนิสเก่งมากเลยเพราะว่ามีครูสอนเทนนิสที่เก่งมากๆเลยมาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับภารกิจนี้จะเป็นภารกิจเสริมนะครับเราทำตอนไหนก็ได้นะครับเจ๊คนนี้มีชื่อว่าเจ๊ทอนยานะครับเป็นแฟนกับ เจ บี นะครับ เจ บี ก็เปรียบเสมือนคนในแก๊งของเรานั่นแหละนะครับก็คือตอนนี้ เจ บี มันอบสมุนไพรเยอะเกินไปเมื่อวานนี้นะก็เลยทำให้มันตื่นมาทำงานไม่ได้นะฉันอยากจะมีตังค์ใช้นะก็เลยอยากจะให้นายนะทำงานช่วยเขาหน่อยแล้วกันนะเพื่อช่วยฉันด้วยนะก็คือพวกนี้มันเป็นแก๊งเดียวกันนะมันก็ต้องช่วยกันนะครับและหลังจากนั้นแฟรงกินของเราก็ต้องทำงานช่วยเจ๊ทอนย่านั่นเองครับเนื่องจากเจ๊ทอนย่าขับรถลากไม่เป็นนั่นเองนะครับนี่ก็มาเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้ครับแล้วก็บ่นกันสุดทางเลยทีเดียวเชียวครับและในภารกิจนี้ครับเราแค่มาเอารถที่มันจอดทิ้งไว้นะครับแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่เดิมตรงนี้แหละนะครับภารกิจนี้ก็จะผ่านเลยนะครับแล้วเราก็ปล่อยให้เจ๊ทอนย่าโทรไปหา เจ บี นะครับก็บ่นกันไปนะครับแล้วเราสามารถขับรถออกไปได้เลยนะครับก็ทิ้งเจ๊ไว้ตรงนี้แหละนะครับ สำหรับภารกิจต่อไปครับให้เราย้อนกลับมาที่บ้านของแฟรงกินนะครับเราก็จะได้เจอเหตุการณ์ที่ป้าเดนิสนะครับพาเพื่อนของป้านะครับออกไปวิ่งนั่นเองนะครับโอ้โหป้าเจเสื้อม่วงคนนี้นะครับหุ่นดีมากๆเลยนะครับวิวดีจริงๆลามาก็คิดเหมือนผมนะครับนี่
I mean, she cool as a motherfucker, man.
อ่ะ ทีนี้ลามาครับก็
Come on.
ชวนให้แฟรงกินนะ
Come where?
ครับเดินออกไปชมวิวสัก
We gotta go pick up some shit from around the corner, man.
หน่อยสิ
We can walk and talk at the same time, my nigga.
นายนี่อ้วน เป็นหมู แล้วเนี่ยหัดเดินซะบ้างหัดดูป้าเดนิสเป็นตัวอย่างสินายและทีนี้ครับลามาบอกว่าฉันมีงานให้นายทำนะก็คือตอนนี้นะเราจะไปลักพาตัวเจ้าดีแก๊งม่วงแก๊งบันหลักนะก็คือเราจะไปลักพาตัวมันแล้วก็เรียกค่าไถ่ด้วยแหละนะและเราก็ต้องไปกับเจ้ารามานะครับเพราะว่ารามาบอกว่างานนี้เราไม่ต้องบวกนะครับก็คือไม่ต้องยิงใครนั่นเองนะครับแต่ว่าก็มีมุกฮานิดนึงนะครับก็คือถ้าสมมติว่าแฟรงกินตายนะครับป้าเดนิสน่าจะดีใจอะไรทำนองนั้นนะครับและทีนี้พอไปถึงนะครับก็จะเจอกับเจ้าดีนะครับที่กำลังหลีสาวอยู่นะครับเราต้องปลอมตัวไปนะครับแต่ว่าดูก็รู้แล้วนะครับว่าใครนะพอไปถึงนะครับเราก็จะจับเจ้าดีนะครับมาเรียกค่าไถ่นะครับแต่ทว่าเจ้าดีมันน่าจะไม่อยู่ให้เราจับนะครับเราก็ต้องวิ่งตามไปนะครับแต่ทว่ารถตู้นะครับเป็นแค่รถตู้แท้ๆจะขับแซงมอเตอร์ไซค์ได้ยังไงนะครับก็ต้องขับตามไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะแค่ขับตามไปเรื่อยๆ
Linky son of a bitch.
เดี๋ยวไอ้เจ้าดีครับ เดี๋ยวมันก็ล้มเองนะครับนี่และทีนี้ครับเราต้องพาเจ้า Chop ตามล่าเจ้าดีนะครับ ตามเข้าไปในน่าจะเป็นอู่รถเมล์นะผมว่านะนี่ไงอู่รถเมล์บขสหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเกม GTA V มีบขสด้วยนะครับ <laughs> และทีนี้เราก็ตามมันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าว่าคาดสายตานั่นเองครับที่ทางรถไฟนะเราต้องใช้เจ้า Chop นะครับในการตามล่าโดยการดมกลิ่นนั่นเองครับดมไปดมมานะครับ เราสามารถกลายเป็นหมาได้ด้วยนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราจะได้เห็นมุมมองของหมาด้วยนะครับ เกมนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะ แล้วเราก็เปิดตู้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เจอนะครับ ดมไปดมมานะ ตามที่ผมบอกนะครับ เจ้า Chop นะครับ เห็นสาวนะครับ ก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ และทีนี้ในที่สุดเราก็จะเจอกับเจ้าดีครับ แก๊งบัลลักครับ แล้วก็งาบเข้าให้นะครับ จังหวะนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจับตัวได้นั่นเองครับ แล้วก็พาขึ้นรถครับ แต่ถ้าว่าเจ้าดีบอกว่าฉันรู้จักลามา โอ้โห ไอ้นี่ ฉันเห็นมันตั้งแต่เด็กเลยนะ ก็คือเหตุการณ์ในเกม GTA V นะครับ พวกแก๊งบัลลักแก๊งม่วงอะไรต่างๆนะ มันไม่ค่อยได้แค้นอะไรกันเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นเหมือนคนรู้จักกันนะ และทีนี้ลามาก็โทรหาพวกแก๊งบัลลักนะครับ เรียกค่าไถ่สี่หมื่นนะครับ แต่ถ้าว่าเขาน่าจะไม่จ่ายนะครับ และแฟรงกินก็บอกให้ทิ้งมือถือไปนะ เดี๋ยวตำรวจจะสะกดรอยตามได้นะครับ แล้วก็ปล่อยเจ้าแก๊งบัลลักไปนะครับ เจ้าดีเนาะก็รอดไปนะครับ และในเหตุการณ์นี้ครับทางลามากับแฟรงกินนะครับ ก็รู้ตัวว่าพวกเรานะวางแผนตื้นมากๆเลยนะ แล้วก็พูดถึงไมเคิลด้วยนะครับ บอกว่าถ้าสมมติว่าเราได้ตาลุงคนนั้นนะมาช่วยเรานะน่าจะโอเคกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่สองนะครับ ที่พวกลามานะพูดถึงไมเคิลนั่นเองนะครับและลามาก็บอกว่าพวกตำรวจนะฉันไม่กลัวหรอกนะ ถ้าพวกมันมานะโจมตีนกูหมดแน่นะ โอ้โห นี่มันโหดจริงๆนะครับสำหรับพี่คนนี้ และหลังจากนั้นซิเมียนก็จะโทรมาด่าแฟรงกินนะครับ เกี่ยวกับพนักงานดีเด่นนะครับ พนักงานดีเด่นทำไมทำแบบนี้กับฉันนะ ก็คือแฟรงกินกับลามานะครับ ไปขโมยมอเตอร์ไซค์มาแต่ว่าไม่ได้คืนมอเตอร์ไซค์ให้กับเจ้าซิเมียนนั่นเองครับ มันก็โกรธเป็นอย่างมากครับ แล้วก็ด่าแฟรงกินไปนะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างซิเมียนกับพวกแฟรงกินนั่นเองนะครับมาต่อที่ภารกิจต่อไปครับ ภารกิจนี้นะ เราจะต้องไปที่บ้านของไมเคิลนั่นเองนะครับ พอไปถึงนะครับ เราจะได้เจอกับไมเคิลที่กำลังนั่งชิลอยู่นะครับ พอไปถึงแล้วนะครับ ไมเคิลก็บอกให้แฟรงกินนั่งลงก่อนสิ นายจะมาปล้นบ้านฉันงั้นเหรอ ส่วนแฟรงกินก็บอกว่า เออ ไม่ได้มาปล้นหรอกนะ พอดีตอนนี้ผมตกงานแล้ว เนื่องจากคุณไปต่อยหน้าหัวหน้าผมนะก็คือเจ้าซิมเมียนเองนะครับ แฟรงกินที่ตกงานนะ ก็เลยอยากจะมาหางานทำกับไมเคิลนั่นเองครับ แต่ว่าจะเป็นงานสายมืดนะ ส่วนไมเคิลก็บอกกับแฟรงกินนะครับ บอกว่าได้เกษียณแล้ว พี่เนี่ยวางมือแล้วไอ้น้อง อาบน้ำร้อนมาจนตัวเปื่อยหมดแล้วนะ มาสายนี้มันไม่ดีหรอกนะ ถึงพี่จะประสบความสำเร็จแบบนี้ แต่ว่ากว่าจะมาถึงที่นี่ได้มันก็ยากมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะเลี้ยงเบียร์น้องแล้วกันนะ เดี๋ยวตามพี่มาแล้วกัน และในระหว่างที่กำลังเดินไปขึ้นรถหน้าบ้านนะครับจิมมี่โทร มาพอดีนะครับ
Hey, Jim.
บอกกับไมเคิลว่าตอนนี้เรือเราถูกปล้นครับ
I'm going for a drink. Dad, shit!
พ่อ
I mean, our boat going down the Western Highway.
และ เรือน่ะผมก็เป็นคนเอาไปขายเองแหละนะแต่ว่าไอ้คนที่มารับซื้อเนี่ยมันไม่
It's... it's been stolen. What?
จ่ายตังค์ครับพ่อมันหวังว่าจะเอา
The yacht's been stolen?
ไปฟรีๆ
I was
เลยทางไมเคิลก็บอกว่าโอเคขอบใจมากลูกชายสุดที่รักของฉันและไมเคิลก็เปลี่ยนแผนนะครับก็คือไม่ไปกินเบียร์แล้วจะไปเอาเรือ
trying to sell it. Hey, I'm coming. For my boat. All righty then. Change of plans. My darling boy is in trouble.
ยอชต์คืนนั่นเองนะครับแล้วก็บอกกับแฟ รงกินด้วยนะครับว่าถ้าอยากจะเป็นมหาโจรผู้ยิ่งใหญ่แกอย่ามีลูกเหมือนกับฉันแล้วกันนะพอเราขับไป
Hey, I'll help you out. Oh, there,
ครับก็จะได้เจอกับเรือยอชต์ของเราครับที่ขับตัด
there, there it is. That's my boat.
หน้าเลยทีเดียว
Your boat ain't a fucking hunk, man.
เชียวนะครับเราก็ต้องขับตาม
Yeah, well, Wilson's the old way.
หลังไปนะครับภารกิจนี้อย่างกับ The Fast อีกแล้วครับท่าน
Hey, man, you're gonna need to buy a new car real soon at this
นะครับเราก็ต้องให้แฟรงกินนะขึ้นไปบนรถก่อนนะครับโอ้โหดูดิ
Oh, fuck.
อลังการงาน
Come here, for the love of God,
สร้างมากเลยทีเดียว เชียวครับแต่ถ้าว่ามีจิมมี่อยู่ในเรือยอชต์ด้วยนะครับเหมือนจะโดนจับตัวไป
Jimmy! Kid, watch out for the boom! Fuck!
ด้วยนะครับจังหวะนี้นะครับแล้วเราก็ต้องช่วยคุ้มกันแฟรงกินจากพวก
Hold on!
โจรนั่นเองนะครับแต่ในภารกิจนี้ครับไมเคิลก็ตัดสินใจที่จะช่วยทุกคนก่อนนะครับก็ช่วยจิมมี่ออกมาได้ครับแล้วทีนี้ก็ช่วยแฟรงกินนั่นเองนะครับและพอได้คนมาครบแล้วนะครับไมเคิลก็ว่าจะขับตามไปแหละนะครับแต่ประเด็นก็คือรถมันเกิดพังพอดีนะครับงานเข้าและจังหวะนี้นะครับในเหตุการณ์นี้ไม
Whoa, crap!
เคิลก็จะเสียเรือ
What's in my pocket? A couple thousand bucks.
ยอชต์ไปครับและ ก็ขับรถมาที่อู่นะครับเพื่อจะมา
That'll cover it, right? So you sure you're good?
ซ่อมรถนะก็คือถามกับแฟ
Yeah, I got this. All right.
รงกินนี่แหละนะว่าแถวนี้
Dude, I don't come up front. Get out and walk around.
มีร้านซ่อมรถหรือเปล่านะแฟรงกินก็
That's okay, I can just climb over.
แนะนำร้าน นี้นะครับและทางไม
Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude.
เคิลก็ บอกให้แฟรงกินไปส่งลูกชายหัวแก้วหัว แหวนของฉันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยว
It's all good, though, man. You go and get your head right, all right?
ฉันจะไป drink นะแต่ว่าฉันขอ
All right.
ไป drink คนเดียวนะและทางแฟรงกินก็
Listen, thanks for today. Appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk.
เรียกแท็กซี่มาให้ไม เคิลนะครับแล้วก็โอเค
You see? Sure, man.
เดี๋ยววันหลัง
Hey, sorry we didn't get your boat, man.
ค่อยเจอกันแล้วกันนะ
Yeah.
เฮียและทีนี้เราก็เข้าไป
Come on, man. Let's trip this whip, homie.
ซ่อมรถด้านในนะครับส่วนจิมมี่นี่ดูเหมือนว่าจะไม่สำนึกผิดเลยนะ ครับโอ้เสียงเหน่อเลยทีเดียวเชียวอ่ะ
It feels like hard work. Life,
และทีนี้เราก็
the days just kind of disappear.
ไปส่งจิมมี่ที่บ้านนะ
Hey, you play Righteous Slaughter?
ครับจิมมี่ก็ชวนเราไปนู่น ไปนี่
Yo, so like, since we're both unemployed, like,
นะครับอยากจะไป drink ลูกเดียวเลย นะครับจิมมี่นี่ชิลจริงๆนะครับแล้ว
we could run together, you know?
ก็บอกกับ
Yeah, I think about it, homie.
เรา ด้วยนะครับบอกว่าวันหลังอ่ะเดี๋ยว
Or, or we could just like shopping, you know?
ค่อยเจอกันนะ ลูกพี่ผมรู้สึกว่าชอบ
Play darts or get our drink on.
ลูกพี่มากเลยนะเดี๋ยวผมจะ add เฟซไปหาด้วยนะและผมก็จะให้เบอร์พี่
Strip clubs. Come on, dude, I get real crazy.
ด้วยนะและใน เหตุการณ์นี้เราจะได้ทั้งเบอร์จิมมี่แล้วก็เบอร์ไมเคิลมาอยู่ในเครื่องมือ
Yeah, I got your number, shit. I need it, man. But, uh, hey, hey, you know what? See ya.
ถือของแฟรงกินนั่นเองนะครับ
Yeah, whatever, homie. Peace.
และหลังจากนี้รามาจะโทรมาบอกเรานะครับผมไม่ได้อัดไว้นะครับก็คือรามาโทรมาบอกว่าตอนนี้น่ะเจ้า Chop น่ะฉันขอฝากนายไว้ก่อนแล้วกันนะพอดีฉันจะไม่อยู่สักพักหนึ่งนะฝากด้วยแล้วกันนะเพื่อนส่วนแฟรงกินก็โอเคได้เลยนะจะชอบเจ้า Chop อยู่แล้วนะแล้วก็จะจบในภารกิจในคลิปนี้ไปนั่นเองนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม